นางก็ต้องกลับไปหว่ากังไปแต่งงานกับข้า ข้าเองก็อยากให้เรา เข้าใจซึ่งกันและกันจะดีกว่า
ข้าได้ยินว่าเจ้าน่ะเป็นคนฆ่าโคจ้งกับจือหลิงใช่หรือเปล่า
คือส่ง อ๋อใช่ สองคนนั้นพยายามจะหลบหนีก็เลยถูกฆ่าฟันจนขาดใจตายทันที เกรงว่าตอนนี้ แม้แต่ศพก็ไม่เห็นแล้ว
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นคุณชายหลี่ก็คงจะมีวรยุทธ์เก่งกล้าแล้ว
แม่นางอีจื้อชมเกินไป ต้องโทษที่เจ้าสองคนนั้นทำให้ข้าโมโห ทำให้ข้าปล่อยพวกเขาเอาไว้ไม่ได้
ถ้าอย่างนั้นคุณชายหลี่ก็คงจะเก่งจริงๆอะนะ ความรู้ของคุณชายหลี่ก็คงจะไม่ธรรมดาเลย
ข้าได้เรียนทั้งคัมภีร์ศิลปะบทกวี ได้ชื่อว่าเป็นคนฉลาดที่สุดในยุคนี้
<laughs> ถ้าอย่างนั้นข้าก็คงดูถูกคุณชายมากไปหน่อย ตอนนี้ ทิวทัศน์ข้างหน้าน่ะสวยงามมากเลยคุณชายหลี่ทำไมไม่ลองเอาธรรมชาติพวกนี้มาแต่งเป็นกลอนดูสักบทล่ะ
ได้ แม่นางอีจื้อขอขนาดนี้ข้าน่ะต้องทำให้ได้อยู่แล้ว
เชิญ
ทิวทัศน์สวยงามอยู่ด้านหน้า ธารา ไหลผ่านทิวทัศน์ ไหลผ่าน ไหลผ่าน ไหลผ่านอะไรนะ
ฮะ เจ้า
คิดไม่ออก อ้าวคุณชายซ่ง
คุณชายหลี่ ข้ากับอี้จื้อมีเรื่องต้องคุยกัน เชิญท่านกลับไปพักผ่อนก่อนเดี๋ยวข้าจะตามไป ไปกับข้า
เจ้า
นี่
ถ้าเจ้าทำร้ายหลี่เทียนฝานแม้แต่นิดเดียว ข้าจะใช้กฎตระกูลลงโทษเจ้า
ลงโทษเหรอ ฮะ เจ้าทำกับพ่อ และพี่ชายข้าแบบนั้นเจ้าต่างหากที่จะต้องโดนลงโทษ หลี่เทียนฝาน ข้าโคจ้ง ข้าจะแก้แค้นให้โคจ้ง
โคจ้ง เจ้าชอบโคจ้งสินะ นี่เจ้าชอบคนเร่ร่อนหรือไง ซื่อเต้าเองก็เพื่อผู้หญิงคนหนึ่ง ทำให้ตระกูลซ่งถูกคนที่เจียงตูหัวเราะเยาะ พวกเจ้านี่สมเป็นพี่น้องกันจริงๆถึงชอบทำอะไรที่มันเหมือนกัน ดีนะที่โคจงมันตายไปแล้ว ไม่อย่างนั้นหน้าตาตระกูลซ่ง คงต้องพังพินาศเพราะพวกเจ้า ความจริงแล้วหลี่เทียนฝานไม่ได้ฆ่าพวกมัน โคจ้งกับสุยจือหลิง ข้าต่างหากล่ะที่เป็นคนฆ่าพวกมัน
เจ้า อ้อย
ถ้าเจ้าอยากแก้แค้นแล้วก็ มาหาข้าโดยตรง วันนี้เจ้ากับหลี่เทียนฝานต้องออกจากหลิงหนานกลับไปหวากัง จำเอาไว้ ถ้าเจ้ากล้าแตะหลี่เทียนฝานอีกแล้วก็ ข้าจะตัดนิ้วส่งซื้อเต้าพี่ชายเจ้าส่งให้เป็นของขวัญ ลองคิดดูให้ดีๆ
โอ้โอ้โอ้ โอ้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  โอ้โอ้โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ที่นี่ที่ไหนอะ ทำไมน่ากลัวอย่างนี้ฮะ
ข้าก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
แล้วเรามาที่นี่ได้ไงอะ
แล้ว
ฮะ
ข้าจะไปรู้ได้ไง
ถ้างั้นพวกเรารีบออกไปกันเถอะ อยู่ไม่ได้แล้ว
ข้าไม่เปลี่ยน
โอ้โอ้
มีอะไร
คุณหนูไม่ยอมเปลี่ยนชุดค่ะ
ข้าไม่ไปเด็ดขาด ถ้าหากจะบังคับข้า ข้าจะฆ่าตัวตาย
น่าเสียดายจริงๆแต่ถ้าเจ้าไม่ไป คืนนี้พี่ชายของเจ้าจะกลายเป็นคนตาบอด
เจ้ากล้าเหรอ
มีอะไรจะไม่กล้า เมื่อกี้ข้ายังจะควักดวงตาเขาเลย มันยากตรงไหนกันเหรอ
เจ้า ข้าจะฆ่าเจ้า
เฮ้ย นางโง่เอ้ย ถึงแม้ข้าจะไม่ชอบพี่ชายเจ้าแต่ข้าไม่ทำแบบนั้นแน่ๆตาเขายังไม่เป็นไร ยังเก็บไว้ใช้งานได้ เป๋อช่วยคุณหนูแต่งตัวเร็ว
ค่ะ
นี่ ไหนจะบอกว่าไม่กลัวไง มาเกาะไหลข้าทำไมอะฮะ
ข้าเกาะที่ไหนอะเจ้านั่นแหละเกาะข้า
ข้าไม่ได้เกาะเจ้าอะ ถ้าอย่างนั้นก็
สัมผัสได้
มืออยู่นี่
ถึงพลังงาน
เอ้ยนี่อย่าเพิ่งมองกลับไป เดินหน้าต่อเดินไปเดินไปอย่า
เดินต่อเดินต่อ
หยุดเฮ้ย
เอ้ย งา
มาต่อสู้กับข้า
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
มาต่อสู้กับข้า
เราไม่มีวรยุทธ์จะสู้ท่านได้ยังไงอะ
โกหก ข้ารู้สึกว่ามีพลังบางอย่างอยู่ในตัวเจ้า
ฮะเขารู้ได้ยังไงเหรอ
ข้ารู้ว่ามีพลังของคัมภีร์อมตะ เจ้ามีพลังอมตะอยู่ในตัว เมื่อกี้ที่ข้าสัมผัสพวกเจ้าข้ารู้สึกได้ว่ามีพลัง เจ้าอย่ามาโกหกข้าซะให้ยาก
พลังอะไรอ่ะ ไม่เห็นเข้าใจเลย
นั่นสิพลังอะไรไม่รู้เรื่อง
ข้าส่งเฉียนเกลียดคนโกหกที่สุด
อ๋อ ที่แท้ผู้สอนส่งนี่เองข้าโคตรจ้อง
ข้าสุยจิลิงตระกูลซ่งกำลังเกิดเรื่องถ้าท่านไม่รีบไปซ่งสือเต้าลูกชายท่านต้องได้รับอันตรายแน่เลย
ใช่
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ซื้อเต้า ตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้าง
ถูกจับอยู่ไปหรือตายก็ไม่รู้
เฮ้ยเฮ้ย ฮะ ผู้อาวุโสพลังท่านแข็งแกร่งจริงๆ พวกข้ายอมแพ้แล้ว
พลังของพวกเจ้าตอนนี้ธรรมดาคัมภีร์อมตะเป็นของลัทธิเต๋า สักวันถ้าพวกเจ้าเจอพวกนักบวชหรือไต้ซือลองให้พวกเขาแนะนำสิ ไม่แน่ในอนาคตพวกเจ้าน่ะอาจจะมีวันได้ประสบความสำเร็จก็ได้การใช้ดาบหรือพลังภายในก็เหมือนกัน ดูแค่ท่าทางเจ้าที่ไม่สัมพันธ์กันก็น่าจะพอรู้แล้วถึงไม่ว่าจะมีท่าแต่ว่าพลังไปไม่ถึงแบบนี้จะไปสู้กับใครเขาได้ยังไง
ผู้อาวุโส ข้าถามหน่อยทำยังไงถึงจะสอดคล้องกันได้ล่ะ
การต่อสู้ต้องแยกแยะให้ดี ต้องมีสมาธิ และจิตใจที่มุ่งมั่นมือไม้ต้องปล่อยไปตามสบายถึงจะถูกวิธีและบรรลุขั้นสูงสุด ถึงจะเรียกว่าการฝึกสำเร็จ ก่อนออกท่าต้องรู้จุดหมาย ถ้าว่าทำไม่ได้ก็ไม่มีทางให้ฝึกไปอีก100 ปีเจ้าก็เป็นได้แค่คนธรรมดาไม่มีทางรุดหน้าไปกว่านี้
สุดยอดมากจริงๆอ่ะ ท่านพูดไม่กี่คำข้านึกออกหมดเลย
นั่นสิท่านมีพรสวรรค์มาก
นี่คือการฝึกเบื้องต้น ไม่มีเบื้องต้นจะขึ้นสูงได้ยังไงวิธีฝึกมีทั้งมืดมนและไม่มีแต่ถึงจะมืดยังไงก็คงมีทางไป มันอยู่ที่เราจะสามารถพบวิธีนั้นได้หรือเปล่า และบางทีสิ่งที่เราค้นพบก็ไม่เหมือนกัน อาจจะมีเหตุผลดีหรือไม่มีเหตุผลอะไรเลยก็ได้พวกเจ้าจะต้องหาทางให้เหมาะสม
ข้าไม่เข้าใจ ข้าคิดว่าวิธีที่ดีที่สุด คือพยายามย้ายพลังไปด้านหน้า ถึงแม้จะเปลี่ยนไปบ้างแต่มันก็ไม่มาก ไม่มีวิธีใดๆที่เข้ากับมันได้เลย ก็เลยแสดงออกมาจากใจทำให้มีวิธีกลายเป็นไม่มีวิธี
ฟ้ามีตาสัตว์มีเพศดังนั้นการใช้พลังต้องใช้เวลาที่อีกฝ่ายหนึ่งตั้งรับไม่ทัน ถึงจะได้ผล
ข้าเข้าใจแล้ว ความคิดนี้เข้าท่าดีเหมือนกันน่ะ
อืม
พี่ ข้าพยายามที่จะไม่สนใจพวกเขามาตลอด แต่ข้าก็พบว่า ข้าไม่สามารถทำได้ หรือว่าข้าชอบเขา หรือว่า สิ่งที่เกิดขึ้นมันคือความรัก พี่ บอกข้าทีสิข้าควรทำไงดีล่ะ
จินหวี เจ้ายังไม่นอนอีกเหรอ
นอนไม่หลับ
อาการบาดเจ็บเป็นไงบ้าง
ดีขึ้นมากแล้ว ถ้าไม่ได้เจ้าแล้วก็ ข้าคงไม่ดีขึ้นเร็วขนาดนี้
ซือเหวียนใช้พลังนี้กับข้าเหมือนกัน ข้าช่วยรักษาเจ้าข้าก็จะดีขึ้นด้วย
อย่าไปพูดถึงไอ้คนเลวนั่น ถ้าข้าปลอมตัวเข้ามาแล้วข้ามาตั้งแต่แรกก็จบแต่ว่าอาจารย์ข้าเกลียดคนแบบนี้มาก ครอบครัวเดียวกันทำไมถึงทำร้ายกันได้อย่างนี้นะ เพราะเรื่องที่หุบเขานั่น
ไม่ต้องพูดเรื่องที่เกิดนั่นอีกแล้ว ทุกอย่างที่ข้าทำเพื่อเจ้า ไม่ต้องเก็บเอามาคิด เพราะข้าเต็มใจทำให้เจ้า
ทั้งหมดเป็นความผิดของข้าเอง ถ้าหากว่าเจ้าไม่ช่วยข้า เจ้าก็ไม่ต้องโดนการลงโทษจากตระกูลซ่งแบบนี้ แล้วเจ้าบ้านั่นก็ไม่มีทางเล่นงานเจ้าได้ แย่ที่สุดเลย
ไม่มีประโยชน์ ซ่งซือเหวียนต้องการเช่นนี้ ถึงวันนั้นไม่เกิดเรื่อง ยังไงเขาก็ต้องเล่นงานข้า เจ้าเอง ก็ไม่ต้องเกรงใจ ถ้าไม่ใช่เพราะข้า เจ้าก็ไม่ต้องอยู่ที่นี่เหมือนกัน
เอาล่ะ พวกเราไม่ต้องมาพยายามรับผิดชอบเรื่องนี้กันหรอกนะ เราสองคนน่ะไม่ผิด คนที่ผิดเต็มที่ก็คือซ่งซือเวียนนะ ไม่รู้ว่าเขาคิดจะทำอะไรต่อไป
ขอแค่เจ้าหนีไปได้ ไม่ว่าต้องทำยังไงข้าก็ไม่กลัว
ท่านพ่อ ข้าได้ส่งอี้จื้อออกไปนอกหลิงหนาน กำจัดได้อีกคนข้าใกล้จะสมหวังแล้ว อีกไม่กี่วัน ข้าจะฆ่าซ่งซือเต้า ท่านเองก็แค่คอยสนับสนุนข้า พอได้ตำแหน่งข้าจะถอนพิษให้ ท่านพ่อ พักผ่อนให้สบาย
ซือเหวียน
อาสาม
พ่อเจ้าเป็นไงบ้าง
ก็ดีพ่อนอนพักอยู่
ซือเหวียน ถ้าตระกูลซ่งไม่ได้กำลังเกิดเรื่องข้าคงไม่สนับสนุนวิธีของเจ้า
ซือเต้าในตอนนี้ ทำให้บ้านเมืองของเราเกิดความวุ่นวายกลุ่มแตกแยกกันสุดท้ายก็ต้องถูกคนแย่งไป
เพราะแบบนี้ข้าถึงได้ช่วยให้เจ้าได้เป็นหัวหน้าตระกูลซ่ง แต่ว่าซือเหวียนเจ้าจับซือเต้าได้แต่ทำร้ายเขาไม่ได้เด็ดขาด
ถ้าซือเต้าไม่ตายตำแหน่งหัวหน้าข้าก็คงไม่ได้เป็น ชาวหลิงนั้นก็ยังภักดีต่อลุงใหญ่ ถ้าภายหน้าเขาลุกฮือขึ้นมาต่อต้านข้าข้ากับท่านก็จะไม่เหลืออะไร เราสองคนจะไม่มีตำแหน่งอะไรเลยนะ
แต่เขาเป็นลูกชายของพี่ชายข้า ข้าไม่อยากให้เขาเป็นอะไร
ที่ข้าทำไปทุกอย่างก็เพื่ออนาคตของตระกูลซ่งของเราไม่ใช่เห็นแก่ตัวท่านก็เคยบอกว่าซื้อเต้าเนี่ย เขาไม่กล้าที่จะตัดสินใจจะเป็นหัวหน้าคนได้ยังไง นั่นเป็นสิ่งที่แย่มากเลยทีเดียวไม่อยากให้ตระกูลตายในมือของเขา ดังนั้น ข้าจำเป็นต้องมีอำนาจสูงสุดในตระกูลซ่งท่านอาอย่าลืมเลยสิ ว่าเพราะอย่างนี้ ซ่งซือเต้าจะต้องตาย
เจ้า
แม่ทัพเซิน
แม่ทัพเซิน
คุณชาย วันนี้ดึกแล้วข้าว่าเราพักที่นี่คืนหนึ่งพรุ่งนี้ค่อยไป แม่นางอีจื้อต้องลำบากเจ้าแล้ว
ไปไกลไป
ค่ะ
ค่ะ
<laughs> แม่นางซ่ง แม่นางซ่งผู้งดงามคนนี้สุดท้าย ก็หนีไม่พ้นมือข้าอยู่ดี เงอะเงอะ
หลี่เทียนฝาน เจ้ากล้าแต่ต้องข้างั้นเหรอ
เอ้ยแม่นางซ่ง ตอนนี้เจ้าจะทำอะไรได้ยังจะทำปากเก่งอีกนะ แต่ว่าข้าชอบเจ้าที่เป็นแบบนี้นะเฮ้ยตั้งตัวดิ ทำดีด้วยยังไม่สำนึกอีก
พยายามอีกนิดตอนนี้เร่งเดินลมปราณได้ส่วนหนึ่งอีกนิดเดียวก็รอดละหลี่เทียนฝาน เจ้าทำอะไรได้บ้าง เก่งแต่ทำร้ายผู้หญิงข้าแต่งงานกับคนอื่นดีกว่าดีไหม อย่าบอกนะว่าเจ้ามีแรงแค่นี้ ไม่ค่อยมีแรงเท่าไหร่เลย
ได้ งั้นข้าจะแสดงให้ดู หนังตัวดีหนังตัวแสบอยากลองดีมากใช่ไหม เฮ้ยแน่
นี่
ฮะ โอ้ย
ข้าจะฆ่าเจ้า
มีใครอยู่บ้าง มีใครอยู่หรือเปล่ามาช่วยข้าหน่อย
พี่ใหญ่ มีแต่ท่านพ่อเท่านั้นที่จะช่วยท่านได้
คุณชายใหญ่
คุณชายใหญ่ คุณชายส่ง
คุณชายหลี่แม่ทัพเซิน นี่พวกท่าน
ท่านหัวหน้า พวกเราไม่ทันได้ระวัง โดนคุณหนูอี้จื้อตบตาจนได้ ตอนนี้นางหนีไปแล้ว
นี่ ทำไมไม่ระวังให้ดี
เป็นความผิดข้าเอง
ไม่ต้องเป็นห่วง ข้าจะออกคำสั่งประกาศให้ทุกคนรู้ ขอแค่นางรู้ว่าซ่งซือเต้ากำลังจะได้รับอันตรายนายจะต้องกลับมาแน่ๆ รอไว้เราจับซ่งอีจื้อได้ เราก็ไม่ต้อง รอกลับไปแต่งงานที่วากังข้าคิดว่า เราจัดพิธีกันที่นี่เลยดีกว่าไหม ตระกูลซ่งจะรับผิดชอบทุกอย่างเพราะนั้นคุณชายหลี่ ท่านไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องนี้ไปเราจะจัดงานแต่งงานให้ท่านทั้งสองแน่
ขอบคุณคุณชายส่ง
เรื่องมาถึงขนาดนี้เจ้ายังจะเล่นลิ้นอีกเหรอ ไม่รู้จักตายจริงๆ หรือให้อีจื้อแต่งงานซะก่อนแล้วค่อยฆ่าเจ้าก็ไม่สาย แต่ว่าวันหน้าเจ้าจะรู้สึกไม่สบายใจ เจ้าไม่อยากเก็บศพไว้เลย ข้าก็อยากให้อยู่ใกล้ญาติเจ้าเหมือนกัน
เจ้าหาเรื่องเองนะ